วันนี้อากาศ ร้อนเหมือนเดิม เพื่อนๆรู้ไหม แม้ว่ามันจะ ครึ้มๆนะครับ นี่สังเกตว่า เมฆมันมืดๆนะ แต่มันก็ยังร้อนอยู่ เออ ชีวิตคนในกรุงเทพ เจอแต่ความร้อน ที่ถือว่าโหดร้าย ข้ามเลยคุณป้าขา หลังว่างค่ะคุณป้า แต่รถก็มาแล้วแหละ อ้าวลืมไปแล้ว <laughs> มัวแต่โม้อยู่คนเดียว สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NickPissanu เรื่องเล่าบนหลังรถวันนี้ ประจำวันที่สี่ วันนี้วันอะไรวะวันพฤหัสนะครับสบดีที่สี่ เมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่มีอะไรนอกจากอากาศร้อน กรุงเทพของเราอากาศร้อนรถติด เป็นสิ่งที่ทุกคนบ่นแล้วบ่นอีกไม่ว่าจะบ่นไปแค่ไหน มันก็เป็นของมันแบบนี้แหละ เมื่อวานนี้นะครับวันที่สามเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมกับศรีภรรยาได้ออกเดินทางจากบ้านตั้งแต่ตีห้า ตีห้าเกือบครึ่งนะครับ เพื่อไปหาลูกสาวตัวแสบที่นครปฐม ใช่เราไปถึงนู่นประมาณสักเจ็ดโมงครึ่งนะ ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ต้องบอกว่าอากาศค่อนข้างจะดีนะ ตีห้าครึ่ง โอ้ตะปูหรือเปล่านะเมื่อกี้งองอไม่รู้นะครับแต่ผมไม่ได้เหยียบ ฮ่าฮ่าฮ่า ตีห้าครึ่ง รถนี่เริ่มติดแล้ว โอ้โห กรุงเทพเรามันเมืองฟ้าอมรนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ <laughs> แต่เอาล่ะไม่เป็นไร หลังจากที่ได้ขับรถมาและหลุดพ้นจาก แถวแถวมหาวิทยาลัย ดุสิต นี่นะเลี้ยวขวาตรงไปเนี่ยยาวๆเลยตามถนนราชวิถีไป หลุดแยกสังฮีไป สบายแล้วครับ โลกเปิด ถนนว่างกว้างและขับสบายมากๆนั่นคือความสุขของคนขับรถสินะ ขณะนี้รถของผมเจ้า หก อาร์ คันนี้ วิ่งมาแล้วที่ สามพันหกร้อย เฮ้ย สามหมื่นหกพัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรแล้ว มันมีกำหนดเช็คระยะอยู่ที่ สามพันหกร้อย เฮ้ย สามหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับ มันเลยมาแล้ว อ้าวเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าอ้าวทำไมไอ้นิกมันไหนว่ามันดูแลรถวะ ทำไมมันปล่อยให้มันเกิน สามหมื่นหกพัน จริงๆแล้วผมมีแผนจะเช็คระยะตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับวันที่สาม มีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช่อย่างที่บอกไปหรือเพื่อนๆที่ทราบกันดีที่ดูช่องผมบ่อยๆก็จะทราบว่าเออ เราไปเช็คระยะแล้วของมันไม่มี ผมเลยตีรถกลับนะครับซึ่งตอนนั้นมัน สามหมื่นห้าพัน ถ้าจำไม่ผิดนะ สามหมื่นห้าพัน หรือว่า สามหมื่นสี่พัน ปลายๆนี่แหละ แต่เอาละวันเสาร์นี้ วันที่หก ที่จะถึงนี้ ผมจะไปเช็คระยะนะครับ และมีแนวโน้มว่าจะได้ทิ้งรถไว้ที่ศูนย์ ไม่รู้สิอาจจะกี่วันนะ สามวัน หรือเปล่าไม่ทราบ แต่ที่แน่ๆนะ มีแววว่าจะได้ทิ้งรถอย่างน้อยสามวันนะครับจากที่ ได้ฟัง พนักงานเขาแจ้งมา บอกว่าเออพี่ถ้าเกิดว่า รถพี่เอามาทำแล้ว ถ้ามันจำเป็นต้องทิ้งรถไว้ก็อาจจะประมาณสักสามวัน หรืออาจจะวันเดียวก็ได้ต้องดูก่อนว่ามันจะต้องทำอะไรเยอะแค่ไหน แล้วไอ้สามหมื่นหกพันกิโลเมตรนี่มันทำอะไรบ้าง ผมจำไม่ได้ครับแต่ว่าหลักๆแล้วทั่วไปเลยนะ มีอะไรล่ะ น้ำมันเครื่องไส้กรองปะเก็นอะไรก็ว่าไปนะแต่ผมเห็นว่า สามหมื่นหกพัน นี่มันมีการ จะต้องตั้งวาล์ว ตั้งอะไรด้วยนี่แหละนะ อาจจะต้องใช้เวลาและเห็นบอกว่าถ้าเกิดว่าการตั้งวาล์วของผมมัน มันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบอะไรพร้อมอะไรแบบนี้ก็จะ เสร็จภายในวันเดียวนั่นแหละ แต่ถ้าแบบเอ้ยตั้งมาแล้วของไอ้ที่ ต้องใช้ในในค่าที่มันต้องตั้งกับรถผมเนี่ยมันไม่มีมันขาดมัน มันไม่มีนะอาจจะต้องทิ้งไว้แล้วก็สั่งของอะไรแบบนั้นนะครับ พูดง่ายๆคือเขาไม่สามารถตอบได้ว่า มันจะต้องเสร็จภายในวันเดียวหรืออาจจะต้องทิ้ง ต้องเปิดเครื่องดูก่อนว่าสั้น ต้องเช็คก่อนว่างั้นเถอะ รู้สึกว่า Honda Civic คันนี้ ฝาน้ำมันจะไม่แน่นนะ นั่นน่ะมันเพเยอะอยู่เอาไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่านะครับแต่ผมเห็นเนี่ยสายตาตรงเนี้ย แต่ทำไมกระจกฝั่งนั้นเขา เนี่ยกระจกฝั่งขวานี่อ้อกลางไว้ละ <laughs> กำลังทักพอดีเลย ว่าทำไมมันงุ้มๆแบบนั้นเอาให้ใครดูอ่ะเอาให้ ข้างคนขับ ใช่ไหมที่นั่งข้างคนขับด้านซ้ายเขาดู <laughs> แต่เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับรถผมมัน สามหมื่นหกพัน เนาะ มีอาการแปลกๆเกิดขึ้นเยอะนะครับกับรถผม เมื่อวานนี้ผมขับรถนะ แต่ผมต้องบอกว่าผมใช้รอบต่ำและเกียร์สูงบิดโมปกเอ้ยบิดมาปกติเลย บิดเออมา ผมวิ่งอยู่ที่เกียร์หก รอบเครื่องสัก เท่าไหร่ อ่าประมาณสัก สี่พัน ก็แล้วกัน สี่พัน หรือ สามพัน นี่แหละไม่แน่ใจนะ แต่ตามปกติแล้วผมขับแบบนั้นมันก็ไม่ดับนะครับเพราะว่าผมเปิดคันเร่งไว้อยู่ แล้วจู่ๆรถมีอาการสะอึก แล้วดับวูบไปเลย ดับเหมือนเราปิดสวิตช์ตัวเนี้ย นะฮะ ดับไปเลย ผมเลยกำคลัตช์อ่ะโอเคมันดับผมก็กำคลัตช์ไหลเข้าข้างทาง ภรรยาและผมก็ตกใจอยู่เล็กน้อยถึงปานกลาง ว่าเออมันเป็นอะไรจู่ๆมันไม่เป็นแบบนี้นะ ใช่ครับมันสะอึก รอบเดินเบารถของนะของคันเนี่ยผมตั้งไว้ตามคู่มือเลย ระหว่างที่ อ่าหนึ่งหมื่นสองพันกลางๆถึงหนึ่งหมื่นสามพัน ผมเลยสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรหรือเปล่า นึกไม่ออกครับผมเลยตั้งรอบเดินเบาใหม่ ตั้งให้สูงขึ้นประมาณสักพันห้านะตอนนี้ แต่ก็โอเคแหละนะ อาการนั้นก็ไม่เจอ หรือว่ามันอาจจะเป็นความผิดพลาดของกล่อง อี ซี ยู เล็กๆน้อยๆอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ที่แบบว่าโอเคมันเออแค่ครั้งเดียวนี่แหละมันไม่น่าจะมีอะไรหรอกนะครับ หลังจากนั้นที่สตาร์ทรถติดนะ ตอนที่ผมจอดข้างทางแล้วก็ ลองติดเครื่องดูปิดผมปิดกุญแจใหม่ด้วยนะผมปิดกุญแจใหม่แล้วเปิดกุญแจใหม่ ก็ติดนะครับติดทีนี้สตาร์ทติด แล้ววิ่งยาวๆเลย ไม่กล้าดับเครื่องนะ วิ่งยาวๆจาก คือมันดับแถวๆแบบ อ่าแถวๆบ้าน บ้านของลูกสาวผมนะ บ้านนครปฐมอ่ะ ออก ออกจากบ้านมาได้ถึงสองนาทีมั่งอาการนั้นมาเลยครับ ถ้าจะให้ อธิบายว่าก่อนหน้านี้มีอะไรหรือเปล่า รถของผมจอดตากแดดนะ จอดตากแดดแบบร้อนเลยอ่ะเบาะนี่ร้อนเลย จอดตากแดดมา ถ้าตีเป็นชั่วโมงนะ ประมาณสัก สามชั่วโมงได้นะครับจอดตากแดดมา และก่อนที่จะมาจอดตากแดดก็ใช้งานตามปกตินี่แหละวิ่งไปซื้อของวิ่งไป อำเภอนะครับและวิ่งไป ถ่ายเอกสารอะไรแบบนั้น ระยะการใช้งาน วิ่งไปซื้อของวิ่งไปอำเภอวิ่งไปถ่ายเอกสารอะไรแบบนั้นที่ว่าไปส่งลูกสาวด้วยนี่ แต่ละครั้ง ใช้ระยะเวลา ในการติดเครื่องยนต์นี่ประมาณเท่าไหร่ดิ ตอบยากอะ ประมาณสัก ห้านาทีก็ได้อะ ห้านาที แต่ประเด็นสำคัญที่ ผมคิดว่าทำให้เครื่องผมเอออาจจะเป็นเพราะมันจอดตากแดดนาน แล้วแดดร้อนๆเนาะ มันไม่ได้จอดใต้ต้นไม้นะครับเพราะว่า แถวบ้านผมมันแถวบ้านที่นครปฐมน่ะมันไม่มีต้นไม้ใหญ่ มันมีอยู่แต่ว่าเป็นบ้านเขาเราก็ไม่อยากไปจอด อ่าบ้านเขาอะนะบ้านคนอื่นเขานะครับ อ่า และหลังจากนั้นที่มันติดนะ ที่ผมสตาร์ทติดหลังจากที่มันดับนะครับ ไม่กล้าแวะไม่กล้าอะไรยิงยาวมาเลยและอีกอย่างหนึ่งเราต้องทำเวลา ด้วย คือผมออกจากบ้าน ประมาณสักบ่ายสาม บ่ายสามยี่สิบได้นะ แล้ว มาเข้ากรุงเทพเนี่ยมาถึงกรุงเทพเนี่ยประมาณสักบ่ายสี่ บ่ายสี่ เชื่อไหมว่า ตอนบ่ายสามปลายๆบ่ายสี่เนี่ยกรุงเทพรถว่างนะครับ พอเข้าเมืองปุ๊บบ่ายสี่ คือว่าเข้าคือว่าคำว่าเข้าเมืองนี่ผมมาถึงตรงแยกตึกชัยแล้วนะ รถติดเหมือนกับเสกขึ้นมาจู่ๆแบบรถเยอะบนท้องถนนน่ะแบบนั้นเลยครับ นั่นคือที่มาว่าถ้าเพื่อนๆจะขี่รถเข้าเมืองแล้วไม่อยากเจอรถติดนะครับ ให้เข้าเมืองก่อนบ่ายสามจะดีที่สุด ในวันธรรมดา โอเครถติดนะมันมี แต่มันอาจจะ ไม่ได้ติดมาก เท่าหลังบ่ายสี่ นี่ขนาดโรงเรียนมันไม่ได้เปิดนะโรงเรียนมันปิดเทอมอยู่ถ้าโรงเรียนเปิดจะขนาดไหน คนนี้ไปรับลูกอ่ะ ก็ว่ากันไปเนาะ เอาล่ะไม่เป็นไร มันคือเรื่องปกติ มันก็เป็นของมันแบบนี้แหละ ไฟเขียวแล้วไฟเขียวเก่าด้วย ชั่งใจไว้หน่อยโอเคเขาเปลี่ยนเลน แม้ว่ามันจะเป็นเส้นห้ามเปลี่ยนเลนนะแต่ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร ในแบบนี้ผมให้อภัยได้ เขาเปิดไฟเลี้ยวมาแล้วเขาก็มาอย่างระมัดระวังนะครับซึ่ง แม้ว่ามันจะผิดในทางกฎหมายแต่ไม่เป็นไร ใจเราให้อภัย อย่างน้อยเขาเปิดไฟเลี้ยวบอกเราและออกมาดีๆ <laughs> เข้าไหมพี่ชายเข้าไปเลยหลังว่าง สวย ข้างหน้าไฟเขียวกี่วินาทีนะครับสองวินาทีหนึ่ง ไฟเหลืองแล้ว ผมอยากจะเอาเจ้า ZX-6R คันนี้นะ เข้าศูนย์เต็มแก่แล้ว อยากจะเอามันเข้าตั้งแต่เดือนที่แล้วนะ ตามปกติแล้วนะครับส่วนตัวผมจะเช็คระยะก่อนกำหนดเสมอ ก่อนกำหนดก็มากสุด หนึ่งพัน กิโลนะ หนึ่งพัน บางทีก่อนห้าร้อยก่อนแปดร้อยก็มี บางทีก่อนสองร้อยก็มี แต่ปกติแล้วจะไม่เกินนะครับไม่เกิน ถ้าเกินต้องสมัย Ninja สี่ร้อยก็มีเกินมีเกินเล็กๆน้อยๆนะ ห้าสิบโลร้อยหนึ่งสองร้อยเต็มที่ไม่เกินนี้ หรือว่าห้าร้อยเออจริงด้วยมีห้าร้อยครั้งหนึ่ง แต่หลักๆแล้วเราอยู่ในเกณฑ์ ผมจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการเช็คระยะมากๆ ไป ไม่เคยละเลยนะครับ ไม่เคยละเลยเลย ออกมาไหมคันเดิมมะเนี่ย ออกไหมพี่ชาย เขาบีบแตรใส่เราเขาไม่รู้ว่าคันนี้ออกมา ก็ไม่ว่าเขาเขาไม่รู้ เราก็ให้ตามมารยาทใครขอมาก็ให้ เราควรจะบิดแซงดีไหม มันต้องควรแล้วว่าดูควันดิ หลบก่อนหลบก่อน อ่ะไม่ต้องเร่งแล้วครับสบายสบาย เอ้ยรอบมารอบมา <laughs> อุตส่าห์อุตส่าห์เปิดคันเร่งเรื่อยๆจู่ๆมันวืดขึ้นมา ขนาดรถมันขึ้นเนินนะผมรู้สึกได้ว่าเอ้ยแรงดึงมันมาแล้วมันมาแล้ว แล้วจู่ๆก็วืดขึ้นมา เออ อย่าเลยพี่ชาย อย่าออกมา นายไม่เปิดไฟเลี้ยว อย่าออกมาเลย ไม่รู้ เดาใจไม่ถูกนะครับ อ๋อลืมเล่าอีกเรื่องหนึ่ง วันที่สองเมษายนนะครับ สองห้าหกเจ็ดที่ผ่านมานี้ ยางผมรั่วอีกแล้วรั่วบ่อยเหลือเกิน โดนเหล็กเส้นทิ่มเข้าไป รั่วครับแบนแต่แต่ เดี๋ยวเพื่อนๆได้เห็น น่าจะเที่ยงคืนของวันนี้เดี๋ยวได้เห็นนะครับ วิดีโอนั้นผมยางรั่ว แล้วเผอิญเผอิญ มันเป็นความโชคร้ายเป็นอย่างยิ่ง จุดที่ไอ้เหล็กเส้นนั้นมันตำเข้าอ่ะทำให้ยางผมรั่ว มันไปตำใกล้กับแผลเก่าที่มันเคยปะพอดี ดังนั้น ยางเส้นนั้นจึงไม่สามารถที่จะปะได้แล้วนะครับ เพราะว่าปะไปไม่อยู่แน่ๆไม่อยู่แน่ๆผมให้ช่างเขาประเมินแล้ว สองล้านพูดเหมือนเดียวเอ้ยสองล้านพูดเหมือนกันเป๊ะ แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งร้านแรกที่ผมแวะเข้าไปหน้าปากซอย เป็นร้านเอ่อ เป็นร้านรถมอเตอร์ไซค์ธรรมดานะครับตอนแรกเขาจะแทงไหมแทงหนอนอะไรนี่แหละนะผมบอกว่าโอ้พี่ไม่เอาดีกว่าโครงยางโครงสร้างยางมันเสีย เลยปฏิเสธไปนะครับ ผมรู้สึกว่าเสียงรถเปลี่ยนไปนะ น่าจะรถไฟเพิ่งผ่านไปนะทุกอย่างเลยโล่งๆ อ่า น้ำลายนี่เต็มคอเลย มันร้อนนะครับมันร้อน เอาไงนาย Traction Control ทำงานรัวๆ <laughs> ล้อมันจะตะกุย ไปจ้าไปจ้าไม่ต้องรับไม่ต้องรับ ชลบุรี หกหกเก้าห้า วันนี้ผมต้องเติมน้ำมันนะเนี่ย ออกมาเลยนะ นี่ วาย แซด เอฟ อาร์ หนึ่ง ตรงนี้นี่ตะปูเยอะนะ ผมอาจจะโดนตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ยระแวกเนี่ย นะครับนี่โซนตรงนี้เลย เขาซ่อมเขา เจียเหล็กตัดเหล็ก เชื่อมเหล็ก เนี่ยตรงนี้ครับ แต่ผมก็ทำแบบนี้มาหลายปีดีดักนะผมจะจอดตรงตำแหน่งนี้ และเปิดไฟฉุกเฉินจากนั้นก็เดินไปดู เดินไปดูว่ามันมีที่ว่างสำหรับการจอดไหม และส่วนขากลับผมก็ เยื้องไปทางขวาเล็กน้อยนะ ทางทางขวาของตัวรถนะครับ แต่เอาเถอะ โดนก็คือโดน ปฏิเสธไม่ได้ แล้วเราจะทำอย่างไรดี กับที่จอดของเรา ที่ยังไม่มีอ่ะผมได้หนึ่งแล้วใกล้รถสีส้มคันนี้นะครับ ผมคิดว่าผมจอดข้างคันนี้เป็นตัวเลือกที่เหมาะที่สุดผมจะขยับ X-Max ให้ตรง X-Max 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 เป็นรถที่หนักนะ เพื่อนๆที่ รักในบรรดารถออโต้โดยเฉพาะ Yamaha X-Max โฉมเก่าที่ไฟท้ายแสบดาก อย่าโกรธผมเลย ผมอยากจะบอกว่าผมเกลียดรถรุ่นนี้ <laughs> เพราะอะไร เพราะไฟท้ายมันแรงครับ มันแสบดากเป็นอย่างยิ่ง คุณแคร์เนี่ยคุณแคร์สวัสดีครับ คุณแคร์คุณแคร์ คุณแคร์เป็น จะเรียกว่ายังไงดี เป็นคนจีนแท้ๆนะครับ ที่มาทำงานในประเทศไทย คุณแคร์ เรียนเอกภาษาไทยที่ประเทศจีน จากนั้นรู้สึกว่าจะมาเที่ยวที่นี่ก่อนนะและ และมาทำงานนะครับ มาทำงานที่ที่นี่แหละ หลายปีแล้วนะ เห็นคุณแคร์ตั้งแต่ยัง เอ่อสาวๆวัยรุ่นเลย นะ ปัจจุบันก็ ก็สาวๆนั่นแหละนะ <laughs> แต่ผมคิดว่า น่าจะสามสิบ สามสิบห้าแล้วนะคุณแคลร์นี่ คิดว่าเขาอายุเยอะกว่าผมนะครับ เรา พบปะกันก็มักจะคุยเรื่องเรื่องลูกนะครับเรื่องลูก คุณแคร์เขาก็มีลูกเหมือนกัน X-Max อย่าโกรธฉันเลย รถนายหนักมากเพื่อน เออนายนายก็น่าจะจอดตรงๆนะแต่ไม่เป็นไรนะครับอยากจอดแบบไหนก็จอดไป ไม่ว่าเรามาทีหลัง เรามาว่าเขาเราก็ผิด เออแต่ถ้าจอดตรงๆอย่างนี้ มันก็จะเรียงกันได้เยอะเลย นะครับ ถ้าเราจอดเฉียงผมเข้าใจว่ามันออกง่ายนะ มันออกง่าย มันถอยง่าย และระยะการจอดเนี่ยจากกำแพงมาที่ ท้ายเนี่ยมันสั้นเพราะว่ามันเฉียงเข้าไป มันก็จริงนะครับที่ทำให้ระยะการเฉียงมัน มันสั้น อันนี้ก็ใกล้ไปหรือเปล่าโอเคได้อยู่ มันทำให้ระยะตรงนี้มันสั้นนะครับ แต่ลองเทียบกันดู ลองคิดดู ถ้าเราจอดรถตรงๆแบบนี้ ทุกคันเลยนะสมมุติเลยนะแถบเนี้ย หรือจะแถบนี้ก็ตาม เฉียงกับตรงๆตรงๆจะสามารถจอดรถได้เยอะมากกว่า ไม่ต้องหรอกว่าจะเป็นรถเวฟทั้งหมดหรือจะเป็นคลิกทั้งหมดหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ไม่เชื่อนะลองนับจำนวนจะเห็นว่าตรงนี้ เขาจอดตรงกันเพราะว่าตาม ตามปกติแล้วคนเราขับเข้ามา เลี้ยวปุ๊บสับปุ๊บตรงเลย แต่พอเป็นฝั่งนี้เขาไม่ค่อยจอดกัน แบบตรงๆผมไม่รู้ทำไมนะครับทั้งๆที่มันเข้ามามันก็ออกขวาเหมือนกันออกซ้ายเหมือนกันแต่ทำไมไม่ตรงๆกันอันนี้ไม่ทราบ อาจจะเป็นเพราะตำแหน่งขาตั้งด้วยแหละ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ลองดูเลย ฝั่งนี้จะจอดได้เยอะกว่า นะฮะ พิสูจน์ได้อย่างไรเพื่อนๆต้องมาดูเลย ต้องมาดูเลยนะครับ ตอนที่มันเต็มทุกอย่างแล้วนับเรียงกันเลย เชื่อไหมผมเคยนับ นะครับ สมมุติว่าฝั่งนี้จอดได้หนึ่งร้อยคัน เอ้ยไม่ถึงดีกว่า ประมาณสักห้าสิบคัน ประมาณสักห้าสิบคันอันนี้คือยกตัวอย่างนะห้าสิบคันฝั่งนี้จะจอดได้สักสี่สิบห้าคันเต็มที่เลยหรือสี่สิบหายไปสิบคันฝั่งนี้จอดได้มากกว่าสิบคัน เยอะไหมสิบคันเลยนะ สิบคันเลยนะครับเนี่ยรถเนี่ยคละกันไป ผมมานับดูว่าเฮ้ยตูนับผิดหรือเปล่าวะ เลยมานับใหม่นะครับเอ้าจริงว่ะ จริงครับ สัดส่วนมันเป็นประมาณนั้นนะ ที่ผมลกไอ้ยกตัวอย่างห้าสิบคืออยากจะให้เห็นภาพ ง่ายๆนะครับโอเคตรงนี้นะ่ะมันประมาณสามสิบคัน นะฮะแต่ฝั่งเนี้ยจะได้สักยี่สิบห้าคันโดยประมาณ มันแล้วแต่วันนะบางวันก็เยอะบางวันก็น้อยแต่หลักๆแล้วถ้าเต็มทั้งหมด ฝั่งนี้จะเยอะกว่า ฝั่งนี้จะเยอะกว่า เราจะนับแค่ที่มันจอดในลักษณะนี้นะ ไม่นับที่มันจอดเอ่อจอดต่อท้าย เอาล่ะ ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไร <laughs> เออโอ้ยอิ่ม อิ่มข้าวนะครับผมจอดตรงนี้ผมไม่ล็อกคอนะ เผื่อมีใครเข้ามาเข็นนะครับ นี่เลย ผมก็จะ กาง รู้ไหมมันค่อนข้างจะเหนื่อยนะ เรื่องเล่าบนหลังรถนี่ จะใช้เวลาอยู่กับตอนที่ผมกำลัง เอารถเข้าจอดและคลุมผ้านี้ซะมากกว่า ไอ้ขับรถบนถนนน่ะมันไม่มันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่หรอก เออนานๆที่นานหน่อยแค่รถติดแค่นั้นเอง ที่เหลือก็เท่าๆกันนะครับ โอเค เราจะคุมเจ้า หก อาร์ เอาไว้ ล็อกคอหรือเปล่าฮะ โอเคครับ อ่ะ เราก็ถามเพื่อส่วนรวมนะนะ อ่า คุมไว้คุมไว้ เออ ร้อนมากเลยนะผมนี่ดำหมดละ ปกติที่มันดำอยู่แล้วมันก็ดำขึ้นไปอีก เอ้า หาไม่เจอ นะครับ ไอ้ที่ผมล้วงไปนี่ผมจะโดนงูกัดหรือเปล่า นะฮะ โอเค ผมก็จะคลุมรถนะ เดี๋ยวดูก่อน เผื่อมีตัวอะไรอยู่ข้างใน เออเผื่อน้องเห่านอนอยู่นะครับ หลักๆแล้วงูประจำบ้านมีอะไร งูเขียวงูเขียวหางไหมเขียวพระอินทร์ งูเห่า นะครับ หลักๆแล้ว เราจะเจอประมาณนี้แหละงูเหลือมงูหลามนานๆทีเจอ งูหลามจะชอบอยู่ป่ามากกว่า จะไม่ได้อยู่กับบ้านกับเรือนสักเท่าไหร่หนึ่ง ยกเว้นหลุดเข้ามาแล้วแบบ จำเป็นนะนะ แต่งูเหลือมนี่ชอบครับชอบเขตชุมชน มันมีอาหารให้กิน เขาเรียกว่ายังไง นะ งูเข้าบ้านมันต้องมีสาเหตุครับเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าไปคิดว่าเอองูมันเข้าบ้านมันเพราะว่ามันอยากจะเข้าไม่ใช่ครับ สัตว์ทุกอย่างที่ทำตามสัญชาตญาณมีเหตุมีผลหมดเลย และเป็นเหตุและและเป็นเหตุผลที่ฟังขึ้นด้วย งูเข้าบ้านเพราะว่ามีอาหาร มันก็มาหาอาหารหรือมันอาจจะหลบภัย หรือมันอาจจะโดนบ้านใดบ้านหนึ่งไล่มาแล้วมันก็กลับ กลับออกมา มันไม่ใช่กลับออกมาสิหนีออกมานะ หรือไฟไหม้ป่ามันก็ลงมาจากเขาไปอยู่ไหนดี ไปอยู่ในที่ที่มีอาหารและสามารถที่จะหลบภัยได้มันก็คือบ้านคน มันไม่อยากเข้าหรอก มันก็อยากอยู่ในป่านั่นแหละ <laughs> หรือป่าอาจจะโดนรบกวน หรืออากาศร้อนอะไรก็ว่าไปนะโอเคอะปิดครับไว้เจอกันนะขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ